โอเค ออกจาก สถานที่คือว่าอนุสาวรีย์นักรบนิรนามนะ เราจะเดินทางไปขึ้นรถบัดนี้ เขาจะมีเอกลักษณ์ส่วนตัวเขาเนาะ เอกลักษณ์ งามเลยจะเข้าไปโดดเดี๋ยวจะถ่ายรูปไป ย่างไปเลยโดด รถมันจะได้ วันนี้ไปเที่ยวหลายบอนเติบอยู่แล้วมื้อนี้ แล้วไปอินโดนีเซียบัดนี้ เดินทาง
อินโดนีเซีย ทางอินโดนีเซียหันเทิงประเทศมาเลเซียบ่
อยู่คนละเกาะนั่งเรือไป
คือว่ามันอยู่เหนือตัวนี้อีกเนาะ
แม่นมันไกลกว่านี้อีก อันนี้มันติดไทยบ่นี่ต้นนี้ไกลไปพุ่นอีก นั่งเรือไปบัดนี้ ซ้ำสอินโดนีเซียมื้อนี้จะได้ก็นั่งเรือมาแลงนี่ นั่งเรือถ่ายรูปเต็มนี่นะชาร์จแบตไว้ ดีๆเด้แหละ นั่งเรือแล้วก็ไปอันนั้น ไปนอนอยู่อินโดนีเซีย
อ๋อไปอินโดนีเซียจากสิงคโปร์บ่
แม่น มื้ออื่นนั่นไปอื่นนั่นไปสิงคโปร์ ไปสิงคโปร์เรากลับอินโดนีเซียอีกทีหนึ่ง ยังสักอย่างแหละเดี๋ยวสลับไปสลับมาเดี๋ยวเพิ่นวางแผนกันอยู่ คือลักไปเที่ยวนี่มื้อทำอิฐนี่มันสิบ่ธรรมดาดอก มื้อที่สองที่สามมื้อสุดท้ายมันสิม่วนเข้าม่วนเข้าเฮ็ดให้เราอยากมาอีกจังซี้นะ ทุกบ่อนนี่เป็นจังซั่นมันสิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเดะมันเป็นตาม่วนขึ้นม่วนขึ้นม่วนขึ้นแล้วก็ให้เราอยากมาอีกจังซี้นะ เขาจะบ่จัดทัวร์แบบว่ามาเฮ้ยม่วนม่วนแล้วก็ตอนสุดท้ายบ่มีหยังแล้วก็เมือเขาก็บ่มาว่าแนวนั้น
บ่แล้วเนาะ
<laughs> แต่ว่ายังอีกยังสิมีบ่อนไปหลาย บ่อันนี้ <laughs> นึกเอ๊ะเมื่อยก่อนสิ บุญบ่ฮอดเอานี้ <laughs> ว่านึกเอ๊ะเป็นคนสบายเห็นบ่สบาย ที่มันใช่ได้ก็แล้วคันจะสิปาไว้อยู่เรือนแล้วก็อยู่เลยบ่ค่อยไปจักเทื่อใด คือบ่ยึดติดใจนะหาวก็หาวบ่หาวแล้วก็แล้วเฉยๆถ่ายของคนนี้แหมนี่ๆเอาป้ายก็ได้ นี่ตัวนี้ป้ายนี่ เอาป้ายนี่แหละให้รู้จักว่ามาเลเซีย 1 2 3